ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิว ตัว SEIKO King Turtle นะครับ 2 ตัวเลยนะครับ วันนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ นี่คือเจ้า SEIKO King Turtle นะครับ เดี๋ยวขอเล่าประวัติกันหน่อยละกันเนาะว่า SEIKO Turtle เนี่ย มันเป็นอย่างไรนะครับ ก็ SEIKO Turtle เนี่ยหรือว่าไซโก้เต่านะครับ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากนาฬิกาดำน้ำเมื่อปี 1976 นะครับ เพราะอะไรถึงว่าเรียกเป็นเต่า ถ้าเกิดภาษาอังกฤษเรียกว่า Turtle ก็คือ มันจะมีรูปร่างลักษณะ นะครับ เหมือนกระดองเต่าเนี่ยโค้งๆมาอย่างนี้นะครับ โค้งๆมานะครับ แล้วก็สังเกตดีๆว่ามันจะมี crown guard นะครับปกป้องเม็ดมะยม ตรงนี้นะครับ เขาก็เลยเรียกว่า เต่านะครับ หน้าตามันคล้ายๆกระดองเต่านั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย ก็เป็น King Turtle เพราะอะไร นะครับ อันดับแรกเลย ก็คือ เขาเรียกว่า bezel ตรงนี้เนี่ยขอบตรงนี้นะครับ ถูกเปลี่ยนจากพลาสติกเป็นเซรามิก นะครับ อันที่2ก็คือกระจก ตอนนี้เนี่ยเป็น sapphire แล้ว 2 ตัวนี้นะครับ เป็นกระจก sapphire เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่คือ จุดเด่นจุดพิเศษของ SEIKO King Turtle นะครับ หรือราชาแห่งเต่านั่นเองนะครับ ข้อที่3ก็คือ หน้าปัดของเจ้า SEIKO King Turtle เนี่ยสังเกตดีๆนะครับ มันจะ เป็นหน้าปัด แบบคล้ายๆตารางสี่เหลี่ยมๆ หรือว่า ถ้าเกิดเปรียบกันก็คือคล้ายๆช็อกโกแลตนะครับ ที่เป็นตารางนะครับ เอ๊ะ หน้าปัดช็อกโกแลตแบบนี้ มันคล้ายๆนาฬิกาสวิสยี่ห้อหนึ่ง ที่ขึ้นต้นด้วย P ตัว P หรือเปล่า นะครับ หน้าปัดคล้ายกันมาก เราขอไม่เอ่ยละกันเนาะ ไปหาเอาเองกัน นะครับ ว่าหน้าปัด นาฬิกานี้คือ ยี่ห้ออะไร นะครับ ก็ตัวเรือน เดี๋ยวผมอธิบายตัวนี้ก่อนเนาะ ตัวที่ผมถืออยู่นะครับ ก็ตัวเรือนกับสายเนี่ยทำมาจาก stainless steel นะครับ เป็นนาฬิกา automatic ทั้ง2เรือน นะครับ ผมไม่ต้องใส่ถ่านนะครับ ใช้เครื่อง 4R36 นะครับ สามารถเก็บสำรองพลังงานได้ทั้งหมด 40 ชั่วโมง นะครับผม แล้วก็ สามารถแฮกเข็มวิได้ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูก็คือมันเป็นมะยมเกลียวนะครับ ก็ต้องปลดเกลียวก่อน หมุนมาที่เลข6ตึ๊ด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 แล้วก็ดึงเข็ม เห็นไหมครับ แฮกเข็มวิก็คือ ดึง มา2คลิกมันจะเข็มวิมันจะหยุดเดิน นะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็ตั้งเวลา นะครับ พอหลังจากเราตั้งเวลาเสร็จปั๊บ เราจะตั้งวันที่ก็ดึงมาคลิกหนึ่ง หมุนขึ้นตั้งสัปดาห์ สังเกตสัปดาห์นะครับ อันนี้จะเป็น Thursday นะครับ แล้วก็เป็น เลขโรมันเลข4นะครับ ก็แปลว่าวันที่4ของสัปดาห์ ถ้าหมุนลงก็จะเป็นวันที่ นะครับ กดกลับเข้าไปแล้วก็ บิด อย่าลืมบิดเม็ดมะยมกลับคืนนะครับ ไม่งั้นน้ำเข้า ผมบอกลูกค้าทุกคนเลย เพราะว่า หลายๆคนนั้นน่ะชอบลืม นะครับ ก็ ตัว กระจกของ SEIKO King Turtle ก็มีเลนส์ขยายนะครับ เพื่อให้เห็นวันที่กับสัปดาห์ได้ชัดเจนนะครับผม ทีนี้เราไปดูที่สายกันบ้าง สายเนี่ย ก็เป็นแบบ double lock นะครับ ง้างเสร็จบีบ แค่นี้เอง เสร็จเรียบร้อย ส่วนฝาหลังก็เป็นฝาเกลียวนะครับ แล้วก็มีรูปลูกคลื่นบ่งบอกถึงสัญลักษณ์ดำน้ำนะครับ เรือนนี้ก็ กันน้ำได้ 200 เมตรนะครับผม จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งของเจ้าตัว SEIKO Turtle ก็คือว่า เขาจะพยายามลอกเลียนแบบตัวเก่าให้ได้มากที่สุดก็คือ จะมีหูตรงนี้เป็นรูเพื่อเวลากด สลักจะได้กดง่ายๆ เวลาถอดสายออกนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนสายเป็นสายยางอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะ เอาแกนเหล็กไปเสียบตรงนี้แล้วก็ดึงสลักออกได้นะครับ ตอนนี้เขาทำแบบเวอร์ชันรุ่นเก่าเลย นะครับ เป็น หูรูที่เรียกกันนะครับ หน้าปัดสีอันนี้ก็คือหน้าปัดสีดำนะครับ ตัวหน้าปัดเนี่ยเป็นสีดำ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมา รีวิว ตัว สายยางกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ ทุกอย่างเหมือนกันกับตัวเมื่อกี้เลย แตกต่างกันแค่ สายกับหน้าปัดนะครับ หน้าปัดอันนี้ก็เป็นสีน้ำตาล สเปคเดียวกันหมดเลย แล้วก็สายก็เป็นสายยางสีน้ำตาลเช่นกัน ถามว่าดูแปลกตาไหมแปลกตานะครับ เพราะว่า SEIKO เนี่ยไม่ค่อยทำสี แบบนี้ออกมาเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็ทำสีดำแล้วก็เทรนด์ปีนี้ก็สีน้ำเงิน เขาก็ทำสีน้ำเงินออกมานะครับ ถามว่า วัสดุที่ SEIKO ให้มาณตอนนี้กับ King Turtle ถือว่าเปลี่ยนลุคจาก ตัวก่อนไปเลยก็คือเป็นเซรามิกกระจก sapphire นะครับ นอกนั้นเหมือนเดิมทั้งหมด สิ่งที่คุณจะได้ไปกับ King Turtle ก็คือ เซรามิกกับ sapphire แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ หน้าปัดที่ เป็นลายช็อกโกแลตนะครับ ลืมบอกไปว่า เส้นผ่าศูนย์กลางของนาฬิกาเรือนนี้ มันจะอยู่ที่ 45 มิล นะครับ จะอยู่ที่ 45 มิล ความหนาก็อยู่ที่ 13 มิล นะครับ นี่แหละ คือเจ้าตัว King Turtle กันน้ำได้ 200 เมตรนะครับผม โอเคครับ ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ